เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ถนนตรงนี้เขาเรียกถนนเอ่อ อะไรนะท่านเจ้าคุณหรืออะไรสักอย่างนะครับ ผมจำชื่อถนนไม่ได้นะครับ วันนี้มารีวิวตลาดนะครับ อ่าตลาดคุ้มเกล้านะครับ ตลาดคุ้มเกล้าเมื่อเมื่อกี้บอกถนนอะไรนะ <laughs> ลืม
เจ้าคุณทหาร
เจ้าคุณทหารนะครับ ถนนเจ้าคุณทหารนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ ผม มาครั้งแรกนะครับ อาจจะไม่คุ้นที่เท่าไหร่ไกลมากนะครับ คือผม นั่งรถไฟฟ้า ใต้ดินมาต่อ Airport Link แล้วก็มาต่อแท็กซี่หลายต่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมามาเดินดูโซนที่เป็นตลาด คลองถมนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดพวกเสื้อผ้านะครับ ของใช้ต่างๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูไปด้วยกันนะครับ ผมผมตรงไหนที่ไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดินสักนิดนึงนะครับ เดินยาวแล้วกันนะครับ สไตล์ผมคือถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นเลย กุหลาบ นะครับ เดี๋ยว นี่ฝั่งนี้เลยนะครับก็คือ อ่าโซนที่เป็นคลองถมนะครับ
พัดลมใต้พี่ใช้กับอะไร พัดลมพัดลมสีดำก็พอพัดลมสีดำก็พอ
โห
อันนี้ไปใช้แค่พวกหม้อหุงข้าวไฟฟ้าสิบสองโวลต์
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ โหอันนี้เปิดไส้โชว์เลยเหรอครับ ผมจะโดนลิขสิทธิ์
ปิ้งพวกนี้
เนี่ยนะครับ ก็คือขายกันแบบนี้เลยนะ อ่าผมจะพยายาม รีวิวตลาดที่มัน อ่าเป็นโซนของตลาดคลองถมนะครับ ผมไม่ได้มานานไม่ได้มา ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ ตรงนี้เพราะว่าไกลมากเลย พูดผิดพูดถูกเลยนะครับ มาแรกๆก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็เป็น เขียงครกโอ้โหอุปกรณ์ทำครัวหรือเปล่าเนี่ย อ่าแคมปิ้งมุ้งสปริงไทยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมยังเดินดูไม่ถึง เดินมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น พวกของกระจุกกระจิกนะครับ คือทุกตลาดต้องมีของประมาณนี้นะที่ผมไปเดินดูนะครับ อ่ะเดินต่อไปอันนี้ก็เป็น เครื่องตัดผมตัดเล็บนะครับของใหม่นะรู้รู้สึกว่าจะเป็นของใหม่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เขามีลำโพงบลูทูธด้วย อืมผมเดินเรียวๆเลยนะครับคือไม่ได้แม่เดินดูก่อนนะว่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆจักรยานนะเนี่ย เอ่อมือสองมือสามหรือเปล่าเนี่ย โห สวัสดีครับ กล้องถ่ายรูปยังมีเลยขออนุญาตนิดนึงนะครับ โอ้โห แบบหายากเลยนะ ตลาดมีวันไหนบ้างครับ
อ่า มีเสาร์อาทิตย์แต่ส่วนมากผมมากันวันอาทิตย์กันที่มันเต็มที่ทุกวัน
อ๋อครับผมครับผมก็เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับคือยาวถึงโน่นเลยนะครับ
ก็มีห้าหกซอยครับเดินเลาะเลย
อ๋อครับขอบคุณครับ
อันนี้คือซอยแรกครับเดิน
อ๋ออันนี้อันนี้ซอยแรกนะพ่อค้าบอกซอยแรกนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะครับคือมันหลายซอยนะ โซนที่เป็น เอ่อแบกกับพื้นหรือว่าเป็นเสื้อผ้ามือสองแบบนี้นะ ก็ไม่เชิงว่ามือสองนะเนี่ยแพงเหมือนกันนะ รองเท้านะครับ อืม ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นของ ของใหม่ก็มีนะครับ อันนี้มันเป็นอะไร เป็นพวก สวิตชิ่ง โอ้หมวก กระเป๋ายี่สิบบาท หกสิบบาท โอเคเดินไปเรื่อยๆครับยังไม่ ยังไม่เจอเป้าหมายที่เราอยากจะถ่ายนะครับอันนี้เป็น พวกอะไรเนี่ย อุปกรณ์ช่างหรือเปล่า อะไรนะครับส่วนมากก็จะเป็นอะไรนะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เนี่ยครับ โอเค มาฝั่งนี้
ซอยแรกซ้ายมือซอยเราขายน้ำอ้อย
โอเคครับเดี๋ยวเดินเร็วๆหน่อยนะครับตรงนี้ยังไม่ใช่ อ่าที่เขาขายแบกกระพึงสักเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าซะมากกว่านะ <coughs> ก็ดูก็ได้ อ่าไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ อ่าวันนี้เอาใจสำหรับท่านที่ชอบเดินตลาดแนวเอ่อ วินเทจแนววางกับพื้นนะครับก็คือให้มาดูเลย นะตลาด ตลาดนี้ ตลาดเอ่อ ตลาดคุ้มเกล้านะครับผมลืมชื่อ เนี่ย ถ้าอยากได้ของดีของถูก ของหายากนะครับต้องมาที่นี่เลยนะครับ อ่าน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับผมมาวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์
เหมือนที่หลวงพ่อซื้อไปคนนั้นแหละค่ะเหมือนกัน
เนี่ย ที่ทอเสื่อยังมีเลยเนี่ย
วันนี้หน้าปัดมันล้าวเฉย
ขวด โอ้ลูกโลกก็มีนะครับ โอ้ที่แม็กอันนี้ <laughs> สมัยโบราณเลยนะเนี่ย
ช่องอะไรเนี่ย
<laughs> เอ่อพจน์คนยโสนะครับติดตามได้นะครับ
อ๋อ พจน์คนยโส
ใช่ครับ เดินตลาดของเก่าครับ
ถ่ายถ่ายผมหน่อยเดี๋ยวเย็นนี้เปิด
เอาอยากดูเหรอ <laughs> เนี่ยครับ อ๋อนี่ครับ มาเดี๋ยวผมสัมภาษณ์หน่อย มาเดินมาเดินบ่อยไหมครับ
มาเดินบ่อยเหมือนกัน
เดินบ่อยไหมตลาดนี้มีวันไหนบ้างครับ
เดินทุกวัน วันนี้ก็มีวัน จันทร์ แล้วก็วัน
อาทิตย์เหรอ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อครับผมครับ
อืม นี่อะไรนะพจน์อะไรนะ
พจน์พจน์คนยโสนะครับ
พจน์คนยโส
ครับผมเดี๋ยวอย่าลืมติดตามดูนะครับ
อ่าโอเคโอเค
ผมอาจจะยังไม่ได้ลงเย็นนี้เราอาจจะลงอาจจะลงเอ่อ
อ่า
วันวันต่อๆไปอ่ะเดี๋ยวดูเรื่อยๆแล้วกันพจน์คนยโสนะ
โอเคโอเคโอเคได้พจน์คนยโสนะ
ใช่
โอเคโอเค
ขอบคุณนะครับผม
ถ่ายทำเกี่ยวกับพวกอะไร
ก็เครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ตลาดมือสองครับ โอเค
ก็ท่าก็ท่า
ครับครับเดี๋ยวขอบคุณนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ คุณลุงเขาอยากออก เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนิดๆนะครับ บางบางคลิปผมก็จะออกช้านิดนึงนะครับ ต้องขออภัยเพราะว่าคลิปคลิปในช่องผมมันเยอะมากนะครับ ต้องทยอยนะครับ อ่าบางส่วนก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายเองนะครับ แล้วก็บางส่วนก็เป็นคลิปที่ทางบริษัทเครื่องเสียงเขาส่งมาให้นะครับ ก็คือ อ่าประมาณว่าเขาจ้างเราแล้วกันนะครับ ต้องพูดอย่างนั้นนะครับ ผม ไม่ใช่เห็นแก่เงินนะครับ แต่ว่าเขาจ้างเราก็ทำนะครับ อ่าคลิปบางคลิปผมไม่ได้ถ่ายทำเองนะครับ แต่ส่วนมากถ้าเดินตลาดอย่างนี้ผมถ่ายทำเองนะ <coughs> นี่นะครับ ก็เอาใจคน ชอบเดินตลาดมือสองนะครับ อ่าบางคนถามว่าจะเดินไปทำไมตลาดนี้ ตลาดนี้มันเดินแล้วมันมีความสุขนะ ผมว่ามันมันเรียวๆดีแล้วเรา โอ้โห นี่ไง โอ้โห ขออนุญาตถ่ายคลิปไปหน่อยนะครับ ตู้เปล่าก็มีนะ ดอกลำโพงนะครับ ตัวใหญ่มาก น่าจะประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ขอบคุณครับ เอ่อพจน์พจน์คนยโสนะครับ อ้าวแล้วครับขอบขอบคุณครับ เอฟ ซี เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะครับวันนี้มาเจอ เอฟ ซี นะครับคือมาขายทุกวันไหนครับวันไหนขายวันไหนครับ เดินเดินมานี่นิดนึง
ขายแต่วันอาทิตย์ครับ
ครับผมเดี๋ยว
ใช่ครับ
คือขายขายพวกอะไรครับ
ขายเครื่องเสียงโดยเฉพาะครับ
ครับผม
รับติดตั้งจูนระบบด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ใช่
ก็คือมาขายตลาดนี้แล้วไปตลาดไหนอื่นไหม
ก็มีชลบุรี
โอ้โห
ใช่ตลาดไทยบ้าง
อ๋อตลาดไทยผมก็ไปตลาดไทยผมไปบ่อยไปรีวิวไอแอมจิ๋ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อรีวิวจิ๋วอยู่ลานปูนใช่ไหมครับอ๋อครับ
แอมจิ๋วระเบิดเถิดเทิง โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ นะครับก็เจอ เอฟ ซี นะครับเจอคนรู้จักก็ดีใจนะครับเพราะว่า อ่า ไปตลาดไหนที่มีคนรู้จักก็ดีใจนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะครับ อ่าเขาลุมอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราต้องดูหน่อยลุมอะไรกันเอ่ย <laughs> ขอขอโทษนะครับเขาลุมอะไรกัน โอ้โอ้ เขาลุมอะไรเนี่ย ห้าบาทนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้โหโอ้โอ้ เขาลุม เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ คือแบบลุมกันเยอะมากนะครับ เอ่อมันเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็น ของน่ารักน่ารักนะครับคือคนลุมเยอะมากนะครับฝั่งนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน โอเค เนี่ยครับก็คือ เอ่อใครเลือกได้สวยก็สวยไปนะครับลุมกันแบบนี้เลยนะ ผมยังไม่โอ้โอ้ขอโทษ <laughs> ชน ผมยังไม่รู้ว่าเขารื้ออะไรนะน่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือเปล่า เนี่ยนะครับน่าจะเป็นเสื้อผ้านะโอเค โอเคเดินต่อไปนะครับ นี่ อ้าว <laughs> จะเข้ากล้องลุงเหรอลูก <laughs> นี่นะครับ ของเก่าของสะสมทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คือแนว <coughs> แนววินเทจนะครับ โอ้ผมร้อน น่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเคครับซอยแรกนะครับซอยแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวซอยที่สองนะครับ คือมันจะยาวไปถึงทางโน้นนะ แต่ว่าผมเดินเข้าซอยนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็จะสลับมาซอยนี้นะครับ ผมเริ่มร้อนแล้วนะผมเป็นคนขี้ร้อนมาก เนี่ยครับ ตุ๊กตา ของสะสมนะครับ ผมเช็ดเหงื่อแป๊บหนึ่งนะ เหงื่อไหล เข้าตานะครับ โอเคครับ พอดีเหงื่อเข้าตานะครับต้องขออภัย รู้สึกฝั่งนี้จะเป็นของ เอ่อ น่าจะไม่ได้แบกกับพื้นนะครับเดี๋ยวเราไปเดิน ผมเดินผิดซอยนะครับเมื่อกี้ซอยนั้นมันเป็นซอยที่เขา ไม่ได้ขายแบกกับพื้นนะครับเรา จะมาเดินซอยที่เขาเดินขายเออเขาขายแบกกับพื้นแบบนี้นะครับ อ่า ตลาดของเก่าของแท้จะต้องปูกับพื้นแบบนี้นะครับผม นี่ ของดีมันซ่อนอยู่ในนี้แหละใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ มีสารพัดอย่างนะครับ บางคนก็มาเลือกมาลื้ออย่างนี้เลยนะครับ โอ้ ล้อหลัง เค อาร์ โอเค เดี๋ยว มาฝั่งนี้นะครับตาลายนิดนึงนะต้องขออภัย อันนี้ก็เป็นพวกอะไรต่างๆนะครับ คือมัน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 หลากหลายนะครับตลาดแนวนี้ก็คือมีหลากหลายมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าซอยนี้แล้วกันเนี่ย อ่างล้างหน้าล้างมือยังมีเลย จักรยานนะครับ โอ้ นี่ เสื้อเก่า พระเครื่องต้นไม้ มีหมดแล้วกันนะครับนี่ <laughs> โอ้โห คือ ถาดขนมครกก็มีนะครับ โอ้เก่าจริงๆแล้วเนี่ย สุดยอดเลย โอ้โห มันมัน <laughs> เนี่ยช้อนช้อนเก่าหม้อเก่า เต็มไปหมด อ๋ออันนี้ทีวีนะครับห้าร้อย ห้าร้อย นะ โอเคเดี๋ยวเดินไปยาวๆผมเดินถึงไหนแล้วเนี่ยเหงื่อไหลไข้ขาวออกนะเนี่ย เนี่ยครับอันนี้รู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ โอ้ มีชุด ลำโพงรถยนต์ด้วยนะฝั่งนั้นนะครับ นี่ เห็นไหม เรามาตลาดไหนเราต้องเจอตลาดนั้น เป็นแอมรถยนต์นะครับ ขอขอโทษนะครับขอถ่ายภาพนิดนึงครับ ดอก ก็เป็นโอ้ โทษนะครับ เป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพนิดนึง พอดีคนเยอะนิดนึงนะครับ
ว่าไปตรงนู้นดีกว่า
โอเคครับอันนี้ก็เป็นแนว ลำโพงรถยนต์นะครับไปไปต่อไป โอเคครับ รู้สึกว่าจะหมดไปแล้วนะครับโอ้ บางบางเจ้าเขาก็ใส่ ลำโพงแบบนี้เลยนะครับ ผมขอเก็บภาพนิดนึงนะครับ
เกือบได้แล้ว ถ้ารู้รหัสที่เอาแล้วเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
เป็น เอ่อเครื่องเสียงมือสองนะครับฝั่งนี้นะครับ